ประกาศคะแนนไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ ก็หวังว่าทุกคนจะถูกใจกับคะแนนตัวเองนะครับ และสำหรับใครที่ผิดหวังไม่เป็นไรนะครับผมชีวิตเราไม่ได้มีเท่านี้นะครับผม และวันนี้ก็จะมาแชร์วิธีที่ผมใช้หลังจากเกิดอาการผิดหวังจากคะแนนสอบหรือว่าเรื่องต่างๆ วันนี้ 3 ขั้นตอนนะครับผมที่จะนำมาแชร์นะครับแล้วก็หวังว่า 3 ขั้นตอนนี้จะทำให้ทุกคนฮิวใจ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะโอเคขึ้นได้จาก 3 ขั้นตอนนี้นะครับสามารถนำ3ขั้นตอนนี้ไปใช้กับวิธีของตัวเองที่ใช้อยู่แล้วก็ได้นะครับผมแล้วก็หวังว่ามันจะช่วยให้ทุกคนเนี่ยฮิวใจแล้วก็ลุกกลับขึ้นมาได้อีกครั้งนะครับขั้นตอนแรกนะครับผมคือการทำใจครับผมไม่ได้กำปั้นทุบดินนะครับแต่ว่ามันต้องทำใจจริงๆครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นไปแล้ว ไม่ว่าอย่างไรก็ตามครับมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วครับแล้วเราต้องรับให้ได้ครับมันไม่ว่าอย่างไรก็ตามครับมันแก้ไขอะไรไม่ได้อยู่แล้วครับดังนั้นเราต้องยอมรับนะครับผมขั้นตอนต่อมาครับคือการเงยหน้าครับแล้วก็สู้ต่อร้องไห้ได้ครับจมได้เราจะแบบเศร้าได้นะครับท้ายที่สุดแล้วยังไงเราต้องลุกกลับขึ้นมาเข้มแข็งแล้วก็เดินหน้าต่อครับเงยหน้าขึ้นครับยิ้มสู้เข้าไว้ครับไม่ว่าอย่างไรก็ตามอารมณ์เศร้าอารมณ์โกรธผิดหวังอะไรประมาณนี้ครับมันไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปครับยังไงมันก็ต้องออกไปอยู่ดีนะครับดังนั้นอยู่กับตัวเองแล้วก็โฟกัสกับเป้าหมายในอนาคตต่อไปดีกว่าที่จะมานั่งจมนะครับผมไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องเสียใจนะมันคือมันเสียใจอยู่แล้วนะครับมันเสียใจมากๆด้วยอันนี้เข้าใจมากๆนะครับเราจะจมอยู่ตรงนั้นนานไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้เสียโอกาสต่างๆที่จะเข้ามาในอนาคตนะครับลุกขึ้นมาให้ได้นะครับผมและขั้นตอนสุดท้ายครับพอเราลุกขึ้นมาได้แล้วเนี่ยใจเราเริ่มโอเคแล้วแล้วก็มองหนทางข้างหน้าแล้วก็วางแผนต่อครับอย่างไรก็ตามครับชีวิตเราไม่ได้หยุดแค่สอบตกแล้วก็พอแค่นี้นะครับไม่ได้อยู่แค่นั้นนะครับชีวิตเรามีอีกมากมายนะครับผมอย่างตอนนี้ผมอายุ19กำลังจะเข้า20แล้วน้องๆที่สอบก็น่าจะประมาณ17 18 18 19อะไรประมาณนี้นะก็ยังมีอีกหลายสิบปีในการที่จะดำเนินชีวิตไปนะครับผมช่วงเวลาตรงนี้ 3-4 ปีตรงนี้ครับเราผิดหวังได้ครับเราล้มได้เต็มที่เลยครับเรายังไม่มีภาระอะไรที่ต้องมาแบกรับเลยครับพ่อแม่เรายังสบายดีเราลองได้เต็มที่ครับการสอบที่ผิดหวังไปมันก็ถือเป็นการลองอย่างหนึ่งครับผมเราลองว่าเอ้ยเรามาทางนี้เราถูกทางหรือเปล่าเราสอบวิชานี้เราได้น้อยว่ะเอ้ยเหี้ยเราอาจจะไม่ถูกกับวิชานี้จริงๆแล้วก็ไปสอบวิชาอื่นสอบวิชาอื่นสอบวิชาอื่นคือเวลาเราอ่านหนังสือไปเรื่อยๆครับแล้วเราก็จะรู้เองว่าเฮ้ยเราชอบวิชาอะไรเราแบบเฮ้ยเราอ่านวิชานี้แล้วเราคลิกว่ะอันนี้แหละเราก็จะอ่านวิชานั้นได้แบบได้ flow ยิ่งขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องตามหากันต่อไปนะครับผมบางคนอาจจะสอบได้คะแนนดีแต่ว่าอาจจะไม่ได้ชอบวิชานั้นจริงๆแล้วก็แบบอาจจะแบบจัดอันดับไว้แล้วก็เลือกอันดับสูงๆไว้ก่อนในแบบวิชาที่พ่อแม่อยากให้เข้าอะไรเงี้ยซึ่งมันอาจจะไม่ได้ตรงกับใจเราจริงๆนะครับผมอันนี้ก็มองอีกด้านหนึ่งของคนที่ได้คะแนนเยอะๆแล้วกันนะครับบางทีอาจจะไม่ได้ตรงใจขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ต้องเข้าเพราะว่ามันจัดอันดับไว้แล้วเนาะอันนี้ก็ให้กำลังใจแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่ผิดหวังเนาะแล้วก็อยากจะบอกว่าชีวิตเราไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนนะครับที่ได้คะแนนตามที่ตัวเองหวังนะครับแล้วก็ขอให้คะแนนปีนี้มันไม่เฟ้อนะครับผมได้คะแนนกันค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับไม่เป็นไรนะครับสำหรับใครที่ได้คะแนนน้อยปีหน้าเอาใหม่นะครับผม ไม่ว่าอย่าไปสนใจเลขเยอะครับเด็ก 67 68 69นะอย่าไปสนใจเยอะครับผมไม่ว่าเราจะไปมาจากเด็กไหน เราสามารถร่ำเรียนแล้วก็เรียนรู้ได้ในตลอดชีวิตเลยครับมันไม่มีอายุตายตัวในการเรียนรู้อยู่แล้วครับบางคน ทำงานอยู่มาเรียนป.ตรีอีกตัวก็มีนะครับผมดังนั้นไม่จำเป็นเลยครับที่จะกังวลในเลขเจนนะครับไม่เป็นไรเลยครับจากเด็ก 65 มาสอบใหม่เป็นเด็ก 69 ก็มีไม่เป็นไรนะครับผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีด้วยซ้ำมันจะเป็นอีกก้าวหนึ่งของชีวิตนะครับว่าเราไม่ชอบสายนี้ว่ะเราก็ไปสายอื่นลองไปเรื่อยๆครับลองลองจนเจอทางที่ใช่จนเจอทางที่ใช่ แล้วพอเราเจอทางที่ใช่แล้วครับไม่มีใครจะหยุดเราอยู่เลยครับก็สู้ๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ยิ้มสู้เข้าไว้นะครับไม่ต้องกังวลมากก็ปีหน้าเอาใหม่นะครับผมวางแผนให้ดีอย่างน้อยพอเราผิดหวังแล้วเนี่ยเรารู้แล้วว่าเอ้ยเราพลาดอะไรไป แล้วทีเนี้ยปีหน้าเราเอาใหม่นะครับปีหน้าพวกคุณจะกลับมาครับไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนแล้วก็คนที่กำลังผิดหวังอยู่นะครับขอบคุณจริงๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ